ประโยชน์ของมะพร้าวและส่วนประกอบต่างๆ มะพร้าวเป็นพืชเขตร้อนที่มีคุณค่าทางโภชนาการและประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย มะพร้าวสามารถรับประทานได้ทั้งน้ำ เนื้อและกะทิ ซึ่งแต่ละส่วนก็มีประโยชน์แตกต่างกันไป น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวเป็นน้ำผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส วิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก และวิตามิน อี น้ำมะพร้าว จึงมีประโยชน์มากมาย ดังนี้ ช่วยดับกระหายและคลายร้อน ทดแทนการสูญเสียน้ำ ช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะอักเสบ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของหญิงวัยหมดประจำเดือน เนื้อมะพร้าว เนื้อมะพร้าวเป็นเนื้อสีขาวขุ่นที่อุดมไปด้วยไขมันอิ่มตัวชนิดดี เส้นใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระ เนื้อมะพร้าวจึงมีประโยชน์มากมาย ดังนี้ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง กะทิ กะทิเป็นน้ำนมข้นที่ได้จากการนำเนื้อมะพร้าวมาปั่นจนละเอียด กะทิอุดมไปด้วยไขมัน อิ่มตัวชนิดดี เส้นใยอาหาร และสารต้านอนุมูลอิสระ กะทิจึงมีประโยชน์มากมายดังนี้ ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง นอกจากนี้มะพร้าวยังมีส่วนประกอบอื่นๆที่มีประโยชน์ เช่น กาบมะพร้าวใบมะพร้าว และรากมะพร้าวกาบมะพร้าวสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ทำฟืนทำถ่านทำหลังคา ทำกระถางต้นไม้ใบมะพร้าว สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ทำหลังคา ทำพรม ทำกระเป๋ารากมะพร้าว สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น ทำยารักษาโรค ทำยาสระผม ทำสบู่ จะเห็นได้ว่ามะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากมาย สามารถรับประทานได้ทั้งน้ำเนื้อ และกะทิมะพร้าว จึงเป็นผลไม้ที่ควรรับประทานเป็นประจำ